สวัสดีวันที่ 2 กันยายนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ วันนี้มีต้มเนื้อแล้วก็ข้าวสวยนะคะ กะต้มเนื้อวังคืนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ คุณพ่อพลอยต้มนะคะพลอยก็เลยมันต้มเยอะค่ะ ก็เลยได้กินตอนเช้านะคะ มากินค่ะ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง ขออภัยนะคะ กินไปพูดไป วันนี้มาพูดถึงเรื่อง ธุรกิจการทำ Airbnb นะคะ การทำ Airbnb หลายๆคนนี่พลอยเจอคำถามมาเยอะเหมือนกันค่ะ จากพี่ๆทางบ้านนะคะ เพิ่นถามมาว่า พลอยคิดค่าห้องยังไง แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่ง เวลามีลูกค้ามาพร้อมกันหลายๆคน คนละห้อง ครัวใช้กันยังไง วันนี้มาตอบคำถามพี่ๆค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากๆนะคะพี่ๆค่ะ บีบมะนาวใส่แล้วก็ใส่พริกป่นลงไป พริกผงอะค่ะ แซ่บ ต้มเนื้อ ต้มมันต้มแซ่บ สามีก็กินนะคะพี่ๆ พลอยต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่า ราคาบ้านพลอยนะคะ ที่ทำกิจการ Airbnb เนาะ อันนี้บ้านคุณยายนะคะ บ้านพลอยจะอยู่ตรงข้ามกัน เวลาที่มีลูกค้าพลอยก็จะมาอยู่ที่บ้านคุณยายห้องนี้ค่ะ เป็นห้องรับรอง ห้องรับรองแขก ทีนี้ ห้องพลอยเนี่ยอยู่ที่บ้านพลอยนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะพี่ๆ ช่วงเทศกาลจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็อีกจากราคาหนึ่ง เทศกาลบุรีรัมย์มีอะไรบ้างที่คนที่แน่ๆแหละ ลูกค้ามาทุกปีแล้วก็ได้ทุกปีไม่เคยว่ามีไม่ได้นะคะ ช่วงบุรีรัมย์มาราธอน เขาวิ่งมาราธอน บุรีรัมย์จะจัดใหญ่มากนะคะ แล้วก็ MotoGP Thailand ค่ะ ก็คือ การแข่งขัน รถระดับโลกนะคะ ต่างชาติก็จะเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าพลอยช่วงที่เป็นเทศกาลเนี่ยMotoGP อย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็แพงเนาะ ticket หรืออะไรที่คนที่เขามาชมอะค่ะ มันก็แพงส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ เพราะว่าต่างชาติก็อาจจะมีกำลังใจมากกว่าหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะพี่ๆ ส่วนบุรีรัมย์มาราธอน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยค่ะ เพราะว่าคนไทยชอบวิ่งมาราธอน คนไทยอ่ะเยอะมากที่วิ่งมาราธอนนะคะ ค่าห้องพลอยคิดยังไง ถ้าเป็นช่วงเทศกาลอย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะขึ้นค่าห้องห้องละ 3,000 up ค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่า ทุกที่ในบุรีรัมย์ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในบุรีรัมย์หรือในพัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานพงงานพุหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเขาก็จะ up ราคาห้องขึ้นใช่ไหมคะ บ้านพลอยก็เช่นกันค่ะ 3,000 อัพขึ้นค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะพี่ๆค่ะ วันธรรมดาแบบนี้ค่ะ วันธรรมดา ก็จะเป็น 2,000 บาทต่อคืนค่ะ แต่ถ้าลูกค้าจองมา 1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์ขึ้น ลูกค้าก็จะได้ราคาพิเศษค่ะ ซึ่งเราก็จะมีดีลอยู่แล้วว่า ถ้าลูกค้าพักกับเรา 1 อาทิตย์ขึ้นไป ลูกค้าก็จะได้ราคาที่มันถูกและย่อมเยากว่านี้ค่ะพี่ๆค่ะ จะรู้เนาะว่าพื้นฐานของการทำธุรกิจบางทีมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ไปแนวๆเดียวกันไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปเยอะ แต่ที่สำคัญการทำธุรกิจนี้นะคะ 1 บ้านของเราจะต้องสะอาดค่ะพี่ๆ บ้านเรือนของเราจะต้องสะอาดแล้วก็ บ้านน่ะไม่สวยไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ๆ บ้านไม่สวยบ้านไม่อะไรก็ไม่เป็นไร แต่หนึ่งสิ่งที่เราจะต้องมีคือต้องสะอาดค่ะ สะอาดนี่มาเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าบ้านไม่สะอาดแล้ว หมดกันเลย ส่วนใหญ่อ่ะลูกค้าของพลอยอะค่ะ ที่เขามาพักบ้านพลอยส่วนใหญ่เขาก็จะชมว่า บ้านสะอาดมาก ส่วนใหญ่ก็จะชมแบบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็จะชอบมาก แล้วก็เราจะมีกฎ อีกหนึ่งข้อที่พลอยเวลามาทำคลิปนี้พลอยชอบลืมพูด ก็คือ เราสามารถเลือกลูกค้าได้ค่ะพี่ๆอ่ะเลือกลูกค้าได้ยังไง Airbnb เนี่ยเขาจะมี1ลูกค้าสามารถจองอัตโนมัติได้เลยจ่ายเงินจองแล้วก็เข้ามาเช็คอินได้เลย แต่2ลูกค้าไม่สามารถ จองหรือ booking ได้ตามอำเภอใจ ลูกค้าจะต้องเข้ามา message หรือ send message เราก่อนอันดับแรกว่า ฉัน บางคน ที่เขาส่วนใหญ่เขาเข้ามาเขาก็จะแนะนำตัวว่าฉันชื่อนี่นี่นี่นะคะฉันน่ะต้องการมาพักที่บ้านของคุณ ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพี่ๆชอบแนะนำตัว ว่า ฉันต้องการเข้ามาพักที่บ้านของคุณ เพื่อที่จะมาเยี่ยมภรรยาหรือมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น เราในฐานะเจ้าของบ้านเราก็สามารถเช็คประวัติลูกค้าคนนั้นได้เช่นกันว่า เอ๊ะ ลูกค้าคนนี้มีพฤติกรรมอย่างไร ไปพักบ้านคนอื่นหรือไปอยู่ตาม Airbnb ลูกค้ามีพฤติกรรมอย่างไร ถ้าลูกค้าทำลายข้าวของหรือใช้สารเสพติดในบ้าน เจ้าของบ้านเนี่ยเวลาที่เขาเช็คเอาท์ออกเขาก็จะรู้แล้วว่าพฤติกรรมลูกค้าเป็นยังไง เขาก็จะมาเขียนรีวิวให้กับ คนคนนั้นว่าคนคนนั้นมีพฤติกรรมยังไง แล้วเราก็สามารถไปอ่านพฤติกรรมของคนนั้นได้ว่าเขามีพฤติกรรมยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆอธิบายละเอียดไหมไม่รู้แต่ว่าเราอธิบายตามความเข้าใจของเรานะคะ ว่า ความเข้าใจของพลอยเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะพี่ๆค่ะ อร่อย เพราะว่าหลายๆคนอะอยากเริ่มต้นทำธุรกิจนี้แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่พี่สาวถามมาว่าพลอยมี3ห้อง เวลาลูกค้า MotoGP มาเขาจะมาจากต่างถิ่นเขาจะไม่ได้มาที่เดียวกัน อย่างเช่นปีหน้า มีคนจองมาฝรั่งมาจากเชียงใหม่ แล้วก็ผู้หญิงมาจากกรุงเทพห้องชั้นล่าง แล้วก็มาจากปาจีนหรือเปล่าพลอยไม่แน่ใจอยู่ห้องข้างบนเหมือนกัน มาคนละที่มาคนต่างแดน มาไม่ที่เดียวกันเขาจองมาเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้านะคะจะไม่ค่อยทำครัวค่ะพี่ๆไม่ทำเลยส่วนใหญ่นักวิ่งที่เขามานะคะเขาจะมีอาหารของเขามา เป็นอาหารเจลลี่อะค่ะเพราะว่าเวลาเขาวิ่งเนี่ยหนึ่งเขาจะต้องเลือกกินอาหารเขาจะไม่กินอาหารที่มันเขาเอิญบ้านเฮากับเอิญว่าแสลงอะค่ะเพราะว่ากลัวตะคงตะคิวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่กินเขาจะไม่ทำอาหารส่วนใหญ่เขาจะซื้อมาหรือว่าสั่ง Grab มาเขาก็จะเวฟหนึ่งเลยเราต้องมีไมโครเวฟนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาเอาเวฟเอาค่ะแล้วก็สั่ง Grab ลูกค้าจะไม่ทำเลยอะค่ะพี่ๆแต่ถ้าลูกค้าทำเราก็จะบอกลูกค้าสามารถทำได้เลยแล้วก็ลูกค้าก็จะคุยกันในกลุ่มนักวิ่งของเขาเวลาเขามาเขาจะคุยกัน ในภาษานักวิ่งของเขานั่นแหละค่ะพี่ๆนั่นแหละแล้วก็จะ ทำกับข้าวของใครของมันแต่พลอยทำ Airbnb มาพลอยไม่เคยเจอลูกค้าที่ทำอาหารด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ยังไม่มีประสบการณ์อย่างนั้นเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็มาเขาก็จะเกรงใจเนาะเขามาเขาแค่มาวิ่งพอเขามาวิ่งปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นเขาวิ่งพรุ่งนี้รายการวิ่งพรุ่งนี้ตอนประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 2 ทุ่ม 1 ทุ่ม วันนี้เขาก็จะมา standby แล้วค่ะที่บ้านของพลอยเขาก็จะสั่ง Grab ง่ายค่ะง่ายมากค่ะพี่ๆเจอแต่ลูกค้าน่ารัก ลูกค้าน่ารักมาก เป็นรายได้เสริมที่ดีมากๆแต่ว่าถ้าหักค่าฟงค่าไฟ ค่าจิปงจิปาถะที่เราจะต้องจ่ายให้ลูกค้าอะไรเงี้ยเหมือน ค่าแชมพูมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะพี่ๆแต่มันจะมาหนักแค่ ค่าไฟกับค่าน้ำแต่ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้แต่มันก็ยังได้กำไรอยู่ดีอ่ะพี่ๆยิ่งเป็นลูกค้าต่างชาตินะโอ้โหพี่ๆค่ะ น่ารักมาก
อร่อยมาก
สามีทานเบอร์เกอร์อร่อยมาก สวัสดีพี่ๆหน่อยค่ะ
อืม
วันนี้ยูกินอะไร
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
ฝรั่ง
วันนี้กิน
ฝรั่งพูด
เบอร์เกอร์ค่ะ
Homemade style.
เบอร์เกอร์ที่อร่อยมากในจังหวัดบุรีรัมย์เป็น homemade ค่ะพี่ๆมาแชร์กันฟังค่ะพี่ๆในเรื่องของธุรกิจ Airbnb อาจจะไม่ลึก แต่ก็พอพูดแบบ ปะปลายได้พูดเป็นพอให้ได้เข้าใจเนาะค่ะพี่ๆค่ะหลายคนที่มาพักเขาก็จะบอกว่าไม่แพง เพราะส่วนใหญ่ Airbnb อะค่ะ เขาก็จะอยู่อย่างต่างชาติเนาะ บางคนอะเขาทำ Airbnb อะ เจ้าของก็จะอยู่ด้วยแล้วก็ลูกค้าก็จะเข้ามาอยู่ด้วย ส่วนใหญ่ Airbnb เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่า เรามีความเกรงใจลูกค้าพี่น้องเวทีเราอยู่กับลูกค้านี่เราอึดอัดนะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี้ยใครที่อยากทำเลยค่ะพี่ๆเพราะว่ามันเป็นรายได้ดี ลองไปศึกษานะคะ ศึกษาเยอะๆค่ะ ว่าวิธีการทำวิธีการสร้าง Account หรืออะไรอย่างเงี้ยทำยังไงลองทำแต่ว่า คอนโดมิเนียมไม่สามารถทำได้นะคะ ทาง Airbnb เขาไม่อนุญาตให้ คอนโดมิเนียมทำไม่สามารถทำได้ค่ะ ทำได้เฉพาะบ้านเป็นหลังแล้วก็เป็นโฮมสเตย์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า คอนโดมิเนียมเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ ไม่สามารถทำได้ค่ะพี่ๆอันนี้ต้องขอย้ำก่อนว่าคอนโดมิเนียมไม่สามารถทำได้ ไปหาทนายอยู่กรุงเทพ พาสามีไปหาทนายเรื่องเอกสารบางสิ่งบางอย่าง ทีนี้ คอนโดนั้นนะคะทนายเขาก็อยู่พลอยก็นั่งรอทนายอยู่ข้างล่างล็อบบี้ข้างหน้า front พลอยก็เห็นเขาติดป้ายประกาศเลยว่า ห้ามทำ Airbnb ผิดกฎหมายเข้าคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้ามทำเด็ดขาด แต่มันก็มีพวกจีนเทา ที่แอบทำ ในกรุงเทพเยอะมากแถวสุขุมวิทอะ ที่แอบทำมีเยอะมากแล้วก็ ทางนิติบุคคลหรือว่าลูกบ้านทางคอนโดที่เขาอยู่เขาก็รับไม่ได้ค่ะพี่ๆเพราะว่ามันวุ่นวาย มันยิ่งกว่าโรงแรมอีกนะพี่ๆค่ะ ข้อกฎหมายที่ต้องรู้นะคะการทำ Airbnb อร่อยมาก มาแชร์กันแค่นี้อิ่มแล้วค่ะพี่ๆค่ะก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่ามีคำถามยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เกี่ยวกับธุรกิจ Airbnb ค่ะว่าพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงแล้วก็ใครอยากสอบถามอะไรสอบถามน้องมาได้ค่ะถ้าน้องตอบได้น้องก็จะตอบแต่ถ้าอันไหนที่น้องตอบไม่ได้น้องก็จะ keeping ไปนะคะก็จะคอมเมนต์ว่าน้องไม่ทราบจริงๆนะจุดๆนี้เนาะก็ หวังว่าพี่ๆจะชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ได้อะไรจาก วิดีโอนี้ไปนะคะพี่ๆค่ะก็ ลากันไปกวนเด้อค่ะกินข้าวกินน้ำซ้ำนี้แล้วมื้อนี้วันที่2กันยาบ่ได้ไปไสค่ะพี่ๆอยู่บ้านวันนี้อยู่บ้านคุณยายนะคะ <laughs> อยู่บ้านคุณยายค่ะลากันไปกวนเด้อค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่พบกันใหม่ค่ะ